สวัสดีค่ะ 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 สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เราแวะมาที่นะคะ ตลาดนัดนะคะบ้านกกตูมนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ เช้าเช้าก็บรรยากาศหนาวเย็นมากนะคะ เสื้อแขนยาวถุงมือถุงเท้านะขายดีมากยายแตงโมได้อะไร
สามตัว
โอ้ได้เสื้อแขนโอ้ใส่เสื้อแขนยาวนะคะสามตัวนะเย็นไม่เย็นหนาวไม่หนาวนะ ให้รู้ว่าสามสี่ตัวนะคะ แต่ละคนนี้ต้องใส่นะคะ เพราะว่าต้องออกไปกรีดยางที่สวนด้วยนะคะ แล้วก็บางทีก็ทำธุระนี่แหละนะคะ ส่วนยายแตงโมนะคะ ก็มาเก็บนะ นี่เลยทุกคนนะคะกล้วยนั่นเองนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ อ่ายายแตงโมจะต้องนะออเดอร์ส่งกล้วยนะคะ วันนี้นะคะ โอ้เย็นมากเลย อ่าโอเค จะกลับแล้วป่ะนี่ อ๋อยายแตงโมบอกว่าจะกลับแล้วอ่า เออ โอ้โหนะแล้วก็มาตามกันที่นะคะ ร้านผลไม้นะคะโอ้ โอ้อันองุ่นนี้โลเท่าไหร่คะพี่ หนึ่งร้อยกับร้อยยี่สิบนั่นเองนะคะ ทุกคน สงสัยแอดกินส้มดีกว่าเนาะ <laughs> ถูกหน่อยนะคะนี่องุ่นเดี๋ยวไว้กินตอนมีตังค์นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากินส้ม ส้มราคาโลเท่าไหร่คะนี่งามแต่ อ่าโลห้าสิบบาท อืมยี่สิบห้าเอ่อห้าสิบแล้วก็ยี่สิบห้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเอ่อสามห้าสามห้านะคะสามห้าแล้วก็ห้าสิบนะคะ มีลูกพลับด้วยแอปเปิลด้วยนะคะสาลี่ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะว้าวนะ แล้วก็นะคะไปนะคะเดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศนะคะ แต่ละร้านนะคะ อู้บีเอ็มไม่มาอ่ายำนะคะยำขีดละยี่สิบบาทนะโอ้มียำด้วยนะคะ แอบอันนี้ก็ โอ้ลูกค้า โอ้ลูกค้า เต็มเลยนะคะตาชาญนะคะ ทุกคนนะคะ เออเป็นตะปิดมาขายเธอได้เพิ่นว่านั้น
โอ้ยถาม
โอ้ยปิดเพลือมาขายเดี๋ยวเนาะคุณ
หนาว
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะตาชาญ
ขายผักขายผักขายผักขาย
<coughs>
มะพร้าวหมดแล้ว
เมื่อคืน
อ่า
มะพร้าวหมดแล้ว
เมื่อเช้านี้
มะพร้าวหมดแล้ว
เมื่อเช้านี้ลุกมารถยานใหญ่ตักสายฟ้าแล้วเย็นเวียนเสนาเราแล้ว
อ๋อ
ยังยังยังบ่เบียนเสนาเราแล้ว
เออ ว่า
ก็เป็นเลย
เอาผู้เท้าย่านเราหนาวเลยจ้า
เออหนาวจังเนาะเออ
ผมผ้าสี่ผืนนะ
โอ้ โอ้
ในย่านเราหนาวแล้วก็ ย่านเราลักไต่ปะ หนาวก็หนาวไปแล้วเฮ้ย
เออ เนาะ
เอาจะคอยเลยจะคอยจะคอยนอกพนองนะกับยายนะ
เออ นั่นละ
เห็นเห็นเห็น
เบิ่งเอาเดียวได้แต่ซานเลย
เห็นมาเลยอันอันเท่านั้นลูกแล้ว
ความหนาว
เนาะ
ประตูแล้วมันนะ
อืมเรา
มันมันรักเย็นแบบคือมันจะเย็นอยู่ประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยนะแบบ
ลุกมาย่ามเลื่อนนะต้อง
ขนาดขนาดขี่
ไปเยี่ยมเมืองไทยนะตีช็อตช็อต
ขนาดขี่รถมาอย่างมือสาวมือสาวนี่ก็
นะคะตาชานอดทนมากนะคะทุกคน
สุโขกับสตาร์เนาะ
กรมพาเฮอสี่ผืนรถโยกดี
เออแบบใส่เสื้อแขนยาวหนักๆมาเลยนะคะ
ยังเบิ่งท้องกันยังมีเห็นแวบๆอยู่ยังเสนา
คุณซีนก็ต้องเสิร์ฟมันเย็น
ใช่ใช่
แล้วเสนาแล้ว
ใช่
รถเห็นเราก็ได้
ตาดีวะ
ได้แล้วบ่ลูก
อืม โทษนะคะ
โอ้เขาถือเอาแม่มาโทษนั่น เอาแม่แม่
เอาแม่เอาแม่
เอาได้
มาโทงงามๆแล้วค่ะพี่ ตำแซ่บๆข้าวฮ้อน
ได้แล้ว
ของในสวน
คนมาเบิ่งดู
ๆอืม ไทยผักตะกชานนะคะทุกคน
มัดกระโหลกอันนี้นะ
มัดละสิบบาทจ้า
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทค่ะพี่
อาพรสิบบาท
เอาเลย เอาเลย ตาย โอ้ไปตำแซ่บ
ไปมันตีละอ่านตีละ มันจะมันต้องสบายเอา เอา
จะสามารถ
มันได้ทุกแห่ง
เอาเรื่องเรื่องกันเลย
ๆเห็นเห็นโน้ยเป็นสีนี้ก็คักเถอะเด้อ
ไม่ใจอยู่กับเขา
ตู้คัก ตำนะโอ้ยสวะสวะสวะ
แต่แต่แต่ละมือแต่ละมือนี่เลยนี่
แม่นค่ะมัดละสิบบาท
ใส่ฝุ่นขี้หมู
แม่จังบ้านว่า
ขี้โง่
สิบบาท
ขี้หมู ตาค่ะ
ครับ
แถมคือหลายจ้ะ แถมแน่
แถมแถมแถม
แถม คือหลายนี่อ้าว
อืม อืม
เอาแค่ถุง
มันจะแผลมันสั่นเนาะ
ตัวเด็กตัวเด็กก็เก่งจริง มันไม่มีอันรู้ตัวของมันของเจ้าของนะ
ผู้หญิง ผู้หญิงเนาะ
เออของผู้อื่น อันนี้เบนจับอันนี้ก่อนไปนะ
ขึ้นไปให้เขาตับ
ขายพักไม่เป็นปัญหาเนาะวันนี้เป็นซูเปอร์
ได้อยู่
นะ
ซูเปอร์หวานซื้อมีหาย หวานซื้อ
เพราะมันธรรมดาเด้อธรรมดาเด้อ
บ่ได้เป็นยูทูบเบอร์เมียหาย
เออซูเปอร์ไม่ได้หวานเพราะมีเขามีหวาน
เบาหวานโพดเท เบาหวานกับเมียหาย
มีหายมันก็จะได้ลึกได้จะมาขายพักสบาย
มันเป็นอย่าง เข้าบอกว่าคนหลายคน
เออจังหวะจะหวาน
นี่สามยูทูบเบอร์
เออ
นี่
ค่ะ
เนี่ย
พูดพูดกับพี่อีกอย่างนะ
นะ
เนี่ย
คือเก่าคือเก่าค่ะแหละ
แต่ส่วนจิตใจก็เหมือนเดิมอืม
เออ แต่ลูกหวานมันต้องได้กว่า
ใช่ร่างกายเหมือนเก่าน้ำตาแต่ส่วนหัวใจมอบให้เมียรักแล้ว
เออ
น่านน่าน
อะไรนะ
ไม่ค่ะ อ่าอันนั้นสามอันนี้สาม
ขอคอมเมนต์บอก
เนี่ย
ยูทูบเบอร์ไปหาเก็บเห็ดนี่นะ มันเมียบอกให้
โอ้คนยูทูบเบอร์มันดีเด้อ
เออบาง คนก็ต้องขายที่ดีหมู่เดียวนี้
มาทุก
มันเอาได้กันอยู่ปืนพบไปพอมา
ปั๊บเขายังให้เงินเขาส่งมือ
ใกล้ในบ้านนี่โอ้
แมนติ๊กต็อก เฟซบุ๊กเขาได้
เออ
อืม
ตังค์
มันได้ตังค์นะ
แต่เก่ามันขายเส้นที่ดีเดี๋ยวนี้มันเอสนี่แหละ
แมน
มันไปหาไปไหนยามใกล้
คนติดตามหมื่นก็อาจติดต่อคอยเราเนาะ
อืม
คนมันไม่ได้
ติดตามบางสี่ห้าหมื่นนี่ก็ได้สี่ห้าพัน
สาวได้แนวนะมันไปหาผู้
มัน
เออคนเบิกนี่แหละ ยอดวิว
เลี้ยงคุยเลี้ยงงัวเองได้พัก
แม่นค่ะเอ้ยเบิ่ง
คอยก็ซื้องัวแล้วก็ชอบแล้วห้าสิบบาทเลยมีงานจำเล่า
แม่
ประหยัดเลย
เรามันปลูกอยู่หน้าเด้พี่
นี่ ดินดีดินดี
ห้าห้าสิบบาทบอก
ในร้านเราสวยเลยนะ
แม่ เออเบิ่งแน่ล่ะ สวยมากเลยนะทั้งหอมทั้งชีนะคะ
รสชาติดี
ผักงามโยมันกีฬาจะพ่นนี่ล่ะ
อืมคนขาย
ไม่เป็นไรค่ะ
เออคนคนเขามันกีฬาจะว่าผัก
ไม่ได้
ผักกับ
งามโย
ขี้ลายเลย
พี่แก้ พี่แก้คนขายแต่แก้อยู่
ทัวทัวผักผักสดๆจ้า
ผักไม่แก่แก่จะคนนะครับ
เออคนขายแต่แก้
ของแอดได้
บอกมันแก่รู้จักประสบการณ์มาเยอะ
มีหอมลาว ลาวถั่ว
เออความแก่มันประสบการณ์มาเยอะ
ถั่วสดๆถั่วปลูกเองค่ะ ครูคะ โอ้โหนะคะวันนี้ก็มาอุดหนุนนะคะตาชาญนะคะอยู่นี่เลยนะ ผักผักสดๆนะคะทุกคนนี่นะคะโอเคนะก็ใกล้หมดแล้วนะคะของตาชาญนะคะก็ เดี๋ยวแอดพาเลาะดูนะคะบรรยากาศก่อนนะคะ
เอาเอา เอาว่าผู้เฒ่าอายุหกสิบเจ็ดสิบไปเลยถูได้
นี่นะคะทางนี้นะคะถุงเท้าถุงมือนะคะ แล้วก็หมวก โอ้หมวกนี่มันแพงมากเลย
คู่นึงว่า กิโลสิบ
วอร์มวอร์ม
เออศูนย์มือลายศูนย์
วอร์มใบเทเลอร์ค่ะพี่
อะไรนี่สามสิบจ้ะสี่ล้วนนี่สาว
อ๋อ เอาลายธรรมดาดีกว่านะ ซื้อไปให้พี่บัตรนะเวลาออกสวนนะจะได้ มีใส่นะ
สภาพมันเก่าแม่
เทียมหน่อยนะคะบ้านเรากระเทียมไม่มี ถุงละถุงละยี่สิบจ้ะเอาพริกด้วย พริกด้วย นี่มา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  แกงนะแกงตั้มนะคะตั้มนี่ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะจ๊ะทุกคนนะ ว้าว เมี่ยงน้ำมะม่วงนะแซ่บๆนะ มาซื้อไข่นะคะให้เด็ก นะคะกินกันที่บ้านนะคะทุกคน ว่าละซื้อนิดเดียวนะคะทุกคนนะแต่ก็โอเคนะมาแล้วนะคะก็อุดหนุนตาชาญด้วยนะคะแล้วก็มาซื้อของใช้นะคะในในครัวเรือนนี่แหละนะคะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็หนาวเย็นมากนะคะแต่ก็โหตาชาญก็ใจสู้มากเลยนะคะก็มา ได้เลยนะคะ ขายของนะคะตั้งแต่เช้ามืดนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไป